เขาขายสวยขายหล่อเราขายตลกสิคะหนูเออ สวยมักนกตลกมักได้ เราก็เลยซึมไปเลยจ้าเธอจ๋าเออ หนูมารอใครกันลูก ว้า เขามารอผู้ชายค่ะเออเขามารอผู้ชายกันค่ะ แต่เรายังอาศัยแฟนคลับน้องๆได้ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออ ก็เขาบอกว่าเพลงนี้ขอเป็นเบาๆเราก็เลยมาเป็นเบาๆเป็นขนมิ้นขนนกไปไง ก็ต้องเบาๆขนนกขนมิ้นไปไข่มุกอะไรเอ่ยเบาๆไม่เน้นใหญ่เน้นเดินง่าย ไม่โพสท่าเบาได้เออ รีบเดินก่อนว่าผู้ชายหล่อมาแล้วเว้ย ว้ายผู้ชายมาแล้ว